ตาม EP 11 เราเหมือนนักปราชญ์3คนจากทิศตะวันออกได้ค้นพบดาวประสูติของพระเยซู ทีนี้พระองค์กลับมาอยู่ที่ไหน ในพระคัมภีร์มีกล่าวถึงแม่น้ำยูเฟรติสที่แห้งเพียง2หนเท่านั้น บทหนึ่งอยู่ในพันธสัญญาเดิม อีกบทหนึ่งอยู่ในพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ 11 พระเจ้าได้ยื่นพระหัตถ์เป็นครั้งที่สองที่จะเรียกชนชาติอิสราเอลที่ได้กระจัดกระจายไปสู่ทั่วทุกมุมโลกให้กลับมาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ในอิสยาห์บทที่ 11 นี้ พระเจ้าได้โบกพระหัตถ์เหนือแม่น้ำยูเฟรติสที่ทำให้มันแห้งและแตกออกเป็น7สาย เพื่อให้ชาวยิวนำโดยพระเมสสิยาจะได้เดินข้ามแม่น้ำนี้ไป พันธสัญญาใหม่ วิวรณ์บทที่ 16 ข้อที่ 15 ขันที่ 6 แห่งพระพิโรธที่ทำให้แม่น้ำยูเฟรติสแห้งลง เพื่อเตรียมมรรคาสำหรับกษัตริย์จากทิศตะวันออก กษัตริย์นี้หมายถึงผู้ทรงเจิม และในวิวรณ์บทที่ 16 บทเดียวกันนี้ พระเยซูได้กล่าวว่าพระองค์จะเสด็จมาเหมือนขโมย ขันที่ 6 แห่งพระพิโรธนี้ได้แบ่งออกเป็น2กลุ่ม 1กลุ่มพระเมสสิยาที่จะเดินข้ามแม่น้ำยูเฟรติสที่แห้งแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผีโสโครก3ตนที่จะไปล่อลวงชาวโลกให้รวมกำลังพลไปทำสงครามที่ภูเขาเมจิโดหรือที่เรียกว่าสงครามอาร์มาเกดอน ช่วงที่สองนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่ปกครองเหล่าประชาชาติ ผู้ที่มาจากทิศตะวันออก มัทธิว 24:27 พระเยซูได้บอกใบ้เราว่าฟ้าแลบในทิศตะวันออกและเห็นในที่ทิศตะวันตกฉันใด การกลับมาของพระองค์ก็จะเป็นเช่นนั้น อิสยาห์ 41:2 พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงให้ผู้ชอบธรรมจากทิศตะวันออก ผู้ที่จะครอบครองเหล่าประชาชาติ ผู้ที่จะเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง บทนี้ไม่ได้กล่าวถึงกษัตริย์ไซรัส เพราะว่าในอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 9 ได้กล่าวถึงการเอลียะของชาวยิวจากทั่วทุกมุมโลก การเอลียะของชาวยิวกลับมาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญานั้น ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่พ.ศ.
2425 จนถึงการเอลียะครั้งใหญ่ของชาวยิวหลังสงครามโลกครั้งที่สองอิสยาห์ 42:6 และอิสยาห์ 49:6 พระเยซูเป็นแสงคนต่างชาติ กิจการ 13:47 พระองค์จะเป็นแสงของคนต่างชาติ ในที่นี้หมายถึงพระองค์จะกลับมาเป็นคนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นภาษาฮีบรูหรือภาษากรีก พระคัมภีร์หลายเล่มก็แปลความผิด มันต้องแปลความว่าแสงสว่างต่างชาติ ไม่ใช่แสงสว่างเพื่อต่างชาติ หรือแสงสว่างแก่ต่างชาติ ดังนั้นเมื่อแปลตรงตามพระคัมภีร์ แสงสว่างต่างชาติ จึงหมายถึงแสงสว่างที่มาจากทิศตะวันออก ที่เป็นแสงสว่างไม่ใช่เชื้อสายชาวยิว นักศาสนศาสตร์ต่างยอมรับว่าอิสยาห์บทที่ 42 นั้นเขียนถึงพระคริสต์โดยตรง และอิสยาห์บทที่ 42:10 มีการเขียนถึงการร้องเพลงใหม่ ซึ่งตรงตามการกลับมาของพระเยซูคริสต์ในวิวรณ์ 14:3 ที่จะมีเพียง 144,000 คนร้องเพลงใหม่ร่วมกับพระองค์ สรุปอิสยาห์บทที่ 41 และ 42 เป็นบทความต่อเนื่องกัน และเป็นบทความอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่มีพระเยซูจากทิศตะวันออกมาปกครองเหล่าประชาชาติ และมาร้องเพลงสรรเสริญใหม่ เรามาถึงช่วงที่ 3 ประตูตะวันออกของพระวิหารและกรุงเยรูซาเล็ม ประตูนี้ในภาษาฮีบรูเรียกว่าชาอาฮาราฮามิม ประตูที่หมายความว่าพระเมตตา ใน EP 10 พระเยซูได้ให้หมายสำคัญแก่วาติกัน เป็นหมายสำคัญของการเสด็จกลับมาของพระองค์เป็นครั้งที่สอง เป็นภาพที่เรียกว่าพระเมตตา ประตูพระเมตตานี้เป็นประตูที่เก่าแก่ที่สุด สร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 6 ที่ 7 เป็นประตูที่อยู่ใกล้พระวิหารที่สุด เป็นสถานที่ตั้งประตูเก่าที่พระเยซูได้เสด็จจากเนินมะกอกในมัทธิว 21 ประตูพระเมตตานี้ถูกสั่งปิดกว่า 500 ปี โดยซูไลมันผู้ยิ่งใหญ่ สุลต่านแห่งจักรวรรดิโอโตมัน เล่าลือกันว่าเพื่อไม่ให้พระเมสสิยาในอนาคตที่จะกลับเข้ามาในประตูนี้ตามคำพยากรณ์ของชาวยิว ตามเอเสเคียลบทที่ 10 18ถึง19 สง่าราศีของพระผู้เป็นเจ้า เสด็จออกจากทิศประตูตะวันออก เอเสเคีย 11:23 สง่าราศีของพระผู้เป็นเจ้า เคลื่อนไปยังทางทิศตะวันออกของเมือง ไปยังภูเขามะกอกเทศ และสุดท้ายเอเสเคีย 43 ข้อ 1ถึง5 สง่าราศีของพระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จกลับเข้ามาจากประตูทิศตะวันออก ดังนั้นตามเอเสเคีย 44 ข้อ 1ถึง2 ประตูนี้จะโดนปิดเรื่อยไป และไม่ให้ผู้ใดเข้าออก เพราะว่าประตูนี้เข้าออกได้เพียงเฉพาะพระผู้เป็นเจ้าและพระเมสสิยาเท่านั้น สุดท้ายนี้มีหมายสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในวันที่ 21 เมษายน 2325 พิธียกเสาหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร ในนาทีสุดท้ายมีงูเล็ก4ตัว เข้าลงไปในหลุมหลักเมือง4ทิศ และถูกฝังทั้งเป็น ซึ่งตรงตามพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลศึกสงครามระหว่างมนุษย์และงูมารซาตาน งูมารซาตานก็จะฉกส้นเท้ามนุษย์ ส่วนมนุษย์ก็จะกระทืบหัวมัน ตามวิวรณ์บทที่ 11 สองพยานที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์เจ้าแห่งพิภพนั้น มีนามว่าต้นมะกอกเทศและคันประทีปคำว่าบางกอกแบงคอกมาจากคำว่าต้นมะกอก และคำว่าเทพหมายถึงแสงสว่าง หมายถึงคันประทีปในวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 16 พระเยซูยืนอยู่ท่ามกลางของ7คันประทีปและในพระหัตถ์ถือดวงดาว7ดวง คันประทีปหมายถึงโบสถ์ของ7เมือง ส่วนดวงดาวนั้นหมายถึงทูตสวรรค์ ดังนั้นคันประทีปและดวงดาวรวมกันหมายถึงเมืองทูตสวรรค์ หรือที่เราเรียกกันว่ากรุงเทพ